ไล่กันมาอย่างเดียวไม่ธรรมดาแล้วคำปิวละบองลมไม่จะประมาทนะเนี่ยอย่าประมาทนะที่แน่ๆตอนนี้ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วยังคู่ขี้สูสีอยู่ไม่มีใครเปรียบเสียเปรียบไม่ก็เสียกันมาเลยเสียกันมาเสียกันมาแล้วก็
เจอเฮงเฮงเจอเฮงจัดผู้ใจไฟกระพริบใส่กันแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวเทพนฤทธิ์ไม่ได้ชาใจนะจ๊ะจะบอกให้เพราะว่าเขาผิวระวังลงทีใส่กันมาเลยจ้ะคนหน้าคนตาใส่แบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวเอาเลยเว้ยเทพนฤทธิ์
นี่เฮ้ยนี่เฮ้ย ลุ้นลุ้นลุ้น
พยายามขี่ตัวนี้มาแล้วเขาผิวระวังคู่ขี้สูสีคู่ขี้สูสีเรือไหลสายมาเรือไหลสายมาคำผิวเทพนฤทธิ์คู่ขี้สูสีแล้วก็เทียมปัจจุบันข้างท้ายปลอดภัยไหลมือปล่อยให้เรือเข้าเส้นชัย
มา ไปไหนสิ ไป ใช่นี่นี่ เนี่ย
ไอเอาสัญลักษณ์ เมื่อพี่ไม่ขึ้นไอ้ไม่รู้ แม่น้ำมันเตะด้วย
ฮะโนเตรเซนชัย
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือที่4ฝีพายปากสายน้ำกับของเรือเทพเนรมิตกับคำปิวระวังลม
นู่มาลง
ผลการแข่งขันครับก็เป็นเรือร่องน้ำสีแดง
ดีนะเรามาทัน
เทพเนรมิตเป็นฝ่ายชนะอีกเที่ยว
อยู่ไหนเสร็จเลย
นี่
แต่มาดูเที่ยวที่15ครับท่านผู้ชม เที่ยวที่15นั้นยังเป็นเรื่องว่าแพ้ท่านผู้ชม นะครับประเภทไม่เกิน40ฝีพาย เรือสายสี่ครับ
ไอ้เดี๋ยวตะกี้มา
พญาเพชรพัชระนาคราชร่องน้ำสีแดง เทพนรสิงห์101ครับร่องน้ำสีเงิน เป็นเที่ยวสมัยนี้แล้วฝากเที่ยวต่อไปด้วยขับไปด้วยนะครับเป็นเที่ยวของเหิงฟ้าเทพประทุมทองกับเรือหลวงต่ำเรือพร้อมแล้วนำเรือไปด้วย
เอาละครับเที่ยวนี้คู่นี้เป็นเรือตัวผู้คนดูถูกใจครับ พญาเพชรพัชรนาคราชช่างระวงกฎพิจิตรครับเป็นตัวตกแต่งของเรือ ส่วนเทพนรสิงห์101นั้นท่านผู้ใหญ่นุ่ม วันสว่างนิธิวุฒิ
แม่ก็ว่าจะบอกอยู่แล้ว
ฝีพายเพชร
สัตว์ตุยนะ
เทพนาคราช เที่ยวแรกเป็นพญาเพชรพัชรนาคราช เป็นฝ่ายชนะเอาไว้มาดูเที่ยวนี้เทพนรสิงห์101จะตีตื้นคืนมาได้หรือไม่อาจารย์
นี่
เอาละครับบางครั้ง การอาศัยดวงมากๆก็ทำให้หลายๆอย่างพลาดไปเหมือนกัน ดวงต้องมาประกอบกับความเข้มแข็งและความขยันหมั่นเพียรด้วย
แต่กี่มือเคยมีเยอะ
ที่ไม่เคยมีเหรอ
เอาละครับคุณผู้ชม เป็นเที่ยวที่ 15ครับดูจาก
โบกมือ
ผลการแข่งขันใน
นอ
เขาจ้างใหม่แล้วเหรอ
ฝีพายครับ หลายๆคนก็ลุ้นครับวันนี้
นู่ ไง
ฮะ
แม้แต่เมื่อวัดไพ่ก็ลุ้นว่าใครจะเข้าบ้านใครจะ
เมียสปรีจ้า
มือโยวะโน
ก็ลุ้นช่วยกัน
เหมือนเห็นพี่ไมเคิล
ไหนอะ
นี่อวี
ไหน
อวีคน
นู่อะกีตาร์ดิ
นี่ไม่ต้องจะ
ใช่เหรอ
อวีคนหลังสุด
อะไร
แล้วก็
กินข้าวยังเนาะ
โย
บ๊ายบาย ปุโยโย
ของทีมงาน
ไม่ได้น้อง
เป็นไงครับสุดยอดไหมหรือว่าสนุกมาสู้กันต่อ ก็ บางท่านก็เป็น อยู่ที่สัญญาณนะครับต้องเข้าใจด้วย นะครับเพราะว่าบางครั้ง
เหนื่อยหรือยังน้องหวานเจี๊ยบ
ไม่แลกคู่ គ្នាก็ได้
อะ
น้องชายสุรักษ์แล้วก็น้าทองผม
แลกคู่គ្នាก็ได้
เอา
ด้วยทีมงานงานบ่อย่าง
เห็นจอกเตีย
คนดีมีเสน่ห์พี่น้องจากบ้านทับไทยด้วยนะครับอุบลด้วย
ติดเต็มมาลูกบอกแค่ไหนพยึงอยู่ถูกแล้วแหละ
เทพนรสิงห์
ใส่กันมาแบบเสด็จเสด็จแล้วว่ายังไงครับเทพนรสิงห์เทพนรสิงห์ว่ายังไงเที่ยวนี้มีความหมายซะเหลือเกินใส่กันมาแบบจะได้จะได้แล้วจ้า ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับทั้งคู่ต่างคู่ขี้สูสีเบี้ยกันนะยังไม่มีใครขอครับเอาแล้วยังไม่มีใครขอตอนนี้ไม่กล้าขอแล้วไม่กล้าขอแล้วโอ้เป็นขอไว้เอาแล้วเริ่มเบียดขึ้นมาเริ่มเบียดขึ้นมาเอาแล้วเทพนรสิงห์เทพนรสิงห์เริ่มเบียดเอาจริงเริ่มเอาจริงเริ่มเอาจริงเอาจังแต่สู้ตายถวายไว้แต่ถวายให้ไกลแล้วจ้ะไม่มีใครจะไหวนักพากย์ยังรออยู่เอาแล้วเริ่มเบียดที่ไอ้กันมาแล้วจ้า
น้อยหน้ามนคนบัวดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีปลาแซ่บหลายพี่น้องจากเมืองดอกบัวบอกว่าคอขาดีดีที่โก้เราไว้พยายามเพชรพัชราพยายามฉีกตรงนี้ออกมาเทพนรสิงห์บุตรกีตามมาและสุดท้ายก็
เรือเข้าเส้นชัย
ครับเป็นเรือที่อยู่ล่องน้ำสีแดง พญาเพชรพัชรานาคราชเป็นฝ่ายชนะครับ
มาดูเที่ยวที่16ท่านผู้ชม เที่ยวที่16นั้นเป็นเรือสายดี ของหลวนฟ้าเทพปทุมทองครับอยู่ร่องน้ำสีแดง เจอเยาวชนนมกล่องครับร่องน้ำสีเงินครับเป็นเที่ยวต่อไปนี้ แล้วฝากไปยังเที่ยวที่17ด้วยนะครับเจ้าแม่หาดบัวขาวดังคำแปลงนำเรือไปที่จุดปล่อยด้วยนะครับขอบคุณครับ
พี่น้องชาวเรือครับเราขอประกาศย้ำอีกชัดเจนนะครับว่าการแข่งขันในวันนี้เราจะไม่มีพักเที่ยงนะครับเพราะว่า เรายังมีเรือผู้ร่วมการแข่งขันประมาณเกือบ40เที่ยว นี่คือผ่านบัวขาวครับแม่เสือสาวจากบ้านห้วย เมื่ออื่น เจอกันที่สนามบ้านห้วย ฝีมือการทำเรือของเบ่งจ่ายสาเทียน โอภาสแจ้นจักร ผู้ใหญ่ประพันธ์คนขยันจากบ้านห้วย ผู้ใหญ่ไพฑูรย์จำปี คนดีสีเรือยาว เนี่ยมันกินได้อยู่ไอ้ต้องกินเพิ่งเบิงแต่ว่าหมูเฮาเนี่ยต้องกินทั้งปากมันเอ็นบ่ได้
อ๋อ
เข้าใจบ่
โอ้
แม่นบ่หัวหน้าแม่นบ่
ตา นักพากย์ก็ห่วงท้องตัวเองด้วย
เฮ้ยเป็นห่วงแล้วเนาะ เมียหนึ่งลูกสามอยู่จังได
ฮะ
เมียหนึ่งลูกสาม
กระจอกทำไม
มันกลับกันคือเจ้า
น่าจะเมียสามลูกหนึ่ง
โอ้ยข่อยบักหาเหมือนคือเจ้าเนาะ
เอาละครับท่านผู้ชมเข้าทุนเข้าที่เรียบร้อย โอ้โห ถ้าได้อย่างนี้ ไม่มืดแน่นอนท่านผู้ชม ก็ต้องขอบคุณนะครับเมื่อกี้ พี่น้องทางท่าตูมมาบอกว่า ตอนมาภาคเรือสนามท่าตูม วันละ100 กว่าเที่ยวจะไหวไหมล่ะจัน ผมบอกว่าขนาด200 กว่าผมยังพากมาเลย เอาละครับเขาทุ่มเรียบร้อยท่านผู้ชม หมอไปจุดบ่อยฮะ โอ้ชื่นใจครับได้กินน้ำ เอาเลยครับท่านผู้ชมมาดูเยาวชนนมกล่องเที่ยวนี้จะสามารถหักลำของเหินฟ้าเทพปทุมทองได้หรือไม่
โอ้ยมาบอกเป็นตาย่านแท้
โอ้ถือว่าไม่ธรรมดาครับถือว่าลำหักลำโค่นแต่หลายๆบุคคลนะครับบ่นอยู่ข้างสนามบอกว่า ทำไมต้องเคาะเคาะเคาะด้วย น่าจะพายช่วยเขา โอ้ก็งงครับผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน อ๋อ มาแล้วท่านผู้ชม
เอาเลยเอาแล้วครับพี่น้องชาวเรือรอบกับสายน้ำทีนี้ไปเลยในสายดีมาดูซิว่าหงเหินฟ้าประเทศปฐมทองน้องพี่อยู่ในเรื่องน้ำสีแดงเปิดทางแหงมือกับเยาวชนนมกองตัวนี้ใส่กันมาทีนี้ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาผาต่อผาเที่ยวนี้ทีนี้เยาวชนนมกองจะชนะอีกหนึ่งเที่ยวหรือไม่หงเหินฟ้าจะยอมหรือไม่ยอมมาติดตามต่อนี้ว่าใครจะไปใครจะอยู่เอาเลยนี่เอาเลยนี่น้ำแต่กระสานฟ้าเป็นกระโดดกระเด็นสองฟ้าฝั่งลำคอไม่ลี้ไม่ล้อไม่ขอเป็นผู้แพ้ทีแน่ๆอยากขอสามแต้มละจ้า
เอาเลยเอาแล้ววะมองด้วยตาเปล่าตอนนี้ยังถอยทีถอยหลังใส่กันอยู่ใส่กันมาแบบใส่เริ่มหลักๆผู้ชมตอนนี้มองตารู้ใจกันใส่กันมาแบบธรรมดาธรรมดายังไม่คู่ขี้เลยแต่ตอนจับตาดูดีๆกันแล้วกันว่าใครจะไหวก่อนกันได้พี่น้องเด้อ
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมใส่กันมาแบบเนิ่มๆเชิดๆแบบสบายใจไม่ต้องลุกไม่ต้องไล่กันแล้วโอ้โหถือว่ามาง่ายๆธรรมดาแต่มาดูนาคาเส้นสุดท้ายไม่ธรรมดาท่านผู้ชมเดี๋ยวมาบอกขอหน่อยขอหน่อยก็กระดอนกระเด็นเริ่มฆ่าเข่นกันมาเอาแล้วเล่นเอาเป็นเอาตายโอ้ยไม่ธรรมดาเริ่มใส่กันมาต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 าเลยตา
รอบกับสายน้ำท่านผู้ชมจ๋ามาดูทีนี้หงเหินฟ้าจะติดขึ้นมาได้หรือไม่จะไปชนน้องก็บอกว่าหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมไม่มีการแบ่งแต่ไหมไกลง่ายง่ายแต่หงเหินฟ้าพยายามเบียดแหลงแสงมาโอนแหลงแสงมาได้ไหมพี่น้องจากบ้านตูนแสงมาได้หรือเปล่าหงเหินฟ้าว่ายังไงหงเหินฟ้าเลยเบียดแล้ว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 เยาวชนหนีตามเคย
เอาเลยเอาแล้วหัวเริ่มใส่ท้ายเริ่มสั่งใส่กันมาแล้วขยับไปไปขึ้นมาแล้วตอนนี้ว่ายังไงครับท่านผู้ชมจับตาดูดิหัวที่เห็นว่าตัวจะเปิดอาณาก่อนกันว่าตันจุดท้ายก็
ร่วง
เข้าเส้น
รอบกลับสายน้ำเที่ยวที่16ในสายดี ระหว่างเยาวชนนมกล่องกับหงเหินฟ้าเทพปทุมทอง คณะกรรมการตัดสินให้ เยาวชนนมกล่องย้ำเอาชนะอีกเที่ยว
ก็ต้องขอบคุณเรือเที่ยวเมื่อกี้นะครับถือว่านี่คือ
ไหลใส่กันมาแบบระเบิดเถิงเลยทีเดียวเสียงกองแรงแล้วคำเคาะหม้อจอแล้วก็ผู้นี้ผู้ที่แย่ออกจากคุณจอยก็ลอยแล้วเรียบผิวเราล่องมาเลยทีเดียวใส่กันมาที่นี่มาโสเป็นโสตากันนี้แต่มันเรื่องผ่านบัวขาวเจอใครไม่เจอไม่เจอกับคำอะไรคำอะไรกับผ่านบัวขาวก็จะไปที่นี่ใส่กันมาที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาผายต่อไปลงผายแบบเต็มใบเที่ยวยาวสาวรู้สึกว่าใจเต็มที่หมดดีมาที่ว่าไม่มีใครยอมใครเอาเลยนี่คู่นี้คู่นี้คู่นี้เริ่มทำหันกันมาแล้วจ้า
จับตาดูดีๆครับท่านผู้ชมคู่นี้เรียกว่าใส่กันมาแบบน้ำแตกกระสาซาเต็มเป็นกระจายกันออกแล้วครับท่านผู้ชมคู่นี้ดูดีๆนี่เหครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วใส่กันมาแบบเสนอเสนอหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายคู่ที่สูสียังดูออกยังบอกไม่ถูกว่าไปไหนไปใส่เกียร์สี่หมดบี้ขยี้กันมาใส่เกียร์ห้าผมขาแท้เลยเป็นไปแล้วครับท่านผู้ชมเรียกว่าท่านผู้ชมคู่นี้แล้วกันสู้กันมันขาดใจเพราะว่าเกมเรือนั้นไม่แตกต่างกันเท่าไหร่โอ้โหดูดีๆอาจจะมีผ่านบัวเขาว่าไงผ่านบัวเขาอยู่ร่องแดงเริ่มจะแข็งซ้ำเริ่มจะแข็งซ้ำแม่จะเป็นมาบ้างหรือว่ามันเกี่ยวหนังกับแรงหนังกับแรงเบียดกันเบียดหนีพยายามชิงหนีพยายามชิงหนีแต่หนีตลอดปลอดภัยหนีตลอดรอดฟังหรือเปล่าสู้ดูกันต่อจ้า
เอาละว่ามาแต่ของเราก็มาดูดาวนี่แมตช์ของพิยุทธ์จังหวัดศรีสะเกษแต่คนละเบอร์ไหนก็จะบอกให้ลำหนึ่งนั้นอยู่อำเภอลาสีวิไลอีกลำหนึ่งนั้นอยู่ของพระลาเลยไม่อยากจะคืนผมได้จริงดีเอาเลยผู้กีสุไซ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 อ้าวสุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
สีตาไฟครับน้องป๊อกกี้ เล็งแล้วเล็งอีก โอ้แสดงว่าพี่น้องบ้านห้วยได้กบ
บ้านบัวขาว
ลำดับต่อไปและเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเพื่อพิชิตเป็นเรือรอบฝั่งสายน้ำในสายเอ ระหว่างเจ้าแม่ผ่านบัวขาวร่องน้ำแดงพบกับเรือนางคำแปลงร่องน้ำสีน้ำเงินปรากฏว่า คณะกรรมการเส้นชัยครับตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดง ผ่านบัวขาวเป็นฝ่ายชนะอีกเที่ยว
ว่าเฮียบ้านนั่งเถอะไป
ว่าบ่ได้ผู้เอวพาดอยู่ข้างหลัง
เอาละครับผู้ชม เรือที่19นั้น เป็นหน้าที่ของเทพพลังทอง เจอพญาเพชรพัทรนาคราชแต่ก่อนจะถึงเทพที่19ครับถึงเทพที่18ครับเทพเนรมิตลงมาลำเดียว
เจ เจ อาแบงยังไง
ให้ผมไปแสดงความสามารถพิเศษจะเข้าเดี๋ยว
ไปแล้ว